ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ด่วนที่สุดก็มานะคะ งานด่วนก็รับนะจ๊ะ
อ่า
งานด่วนชิ้นนี้เป็นตัวอักษรสูงประมาณ เจ็ดแปดสิบ เซน
ใช่
นะจ๊ะ อ่า เป็นอักษรสอเสือ แล้วก็นอนนีนนะจ๊ะ
อืม
อยู่ในฉากมั่นสวยๆ หรูๆ ไฮๆเลยนะจ๊ะ ออเดอร์ของใคร
ของคุณกุ๊กเก๋
ใช่ค่ะ คุณกุ๊กเก๋รับจัดดอกไม้ตามใจคุณระยองนะจ๊ะ แอะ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 ขึ้น
ตามใจคุณ
ตามใจคุณค่ะ นี่ขึ้นเพจไว้ให้ตรงนี้ ตึ๊ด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 ใครอยู่แถวระยองนะจ๊ะ ทุกอย่างมีหมดนะคะ รับรับหมดเกี่ยวกับ wedding ด้วย แล้วก็อะไรด้วยหลาย
ใช่ใช่
ๆ อย่าง ตัวคุณตูนนะจ๊ะ
อืม
ก็รับซ่อมมือถือ ซ่อมกล้อง ซ่อมอะไรอะไรหลายอย่าง <laughs> ลองเข้าไปดู นะจ๊ะ เป็นอีกทีมหนึ่งที่ค้ากันมานานแล้วก็ขยันมากขยันมากๆ
ใช่
โอเค ถ้างั้นกลับเข้ามาสู่ในงานของคุณกุ๊กเก๋นี่แหละ ก็จะเป็นตัวตัวหนังสือแบบนี้เนาะ
ครับ
เราใช้การตัดอ่าเข้าหากันเนาะ
ครับ
จริงๆแบบก็ตัวอ้วนกว่านี้
อืม
นะ
ทำให้มัน balance
เราเล็มออกหน่อยนึง เล็มให้มันแบบผอมๆโปร่งๆอ่ะ ไม่งั้นมันจะดูตันเกินไป เห็นไหม อันนี้แค่ยังแบบขึ้นรูปก็เก๋แล้วนะจ๊ะ ก็คือแบบ คมแล้วล่ะนะจ๊ะ ใครที่ชอบ minimal style หรือว่าไม่ไม่ไม่ต้องการที่จะมาให้เหลี่ยมให้มิติ อ่าย้ำไปอีกครั้งหนึ่งว่าแบบนี้ ไปได้เลยนะ ทาสีได้เลยใช้งานได้เลยแต่ด้วยตัวเราเราขัดบ้าขัดบออยู่นะจ๊ะ
อืม ใช่ใช่
ให้มิตรงให้มิติให้มันแบบเวอร์เวิร์นอะนะจ๊ะ ให้มันสมราคาเนาะ ให้สมกับเราที่เราเป็นช่างโฟมไทยนะจ๊ะ ชื่อ Baanpugun อะไรอย่างนี้เลย ไปดูดีกว่า พูดพร่ำโม้มาก ดูขั้นตอนกันเลย อาจ้า
ครับผม
ไปเลยคราวนี้จากที่เราเตรียมไว้นะเราก็พร้อมแล้วที่จะให้มิติ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นคือเราจะขาดไปไม่ได้เลยนะจ๊ะ ด้วยนิสัยของเราเองอ่ะให้ดูปื๊ดปื๊ดด้วยนิสัยของ Baanpugun เนี่ยจะต้องเก็บข้างก่อนนะจ๊ะ ดีนะไม่เก็บหน้าด้วย <laughs> แต่ถ้าแนวเนี้ยปุ้มว่าเก็บหน้าแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้ปาดสามเหลี่ยมถูกปะ
อืม อืม อืม
การเก็บข้างของพี่โป๊ตนั้นก็คือ การใช้กระดาษทราย
นี่
ขอดูกระดาษทรายหน่อยนะจ๊ะ กระดาษทรายละเอียดนะเบอร์ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ ร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบ
ไหนดูหน่อย เอาร้อยแปดสิบคุณนายปุ้มอ่องละ อ่ะนะคะ พันเข้าไปกับ
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแข็งๆ
ใช่
อ่ะ อย่างนี้นะคะ
นี่
แล้วก็ขัดดูสิ
เออ
โอเค
อืม
อันนี้คือ ขัดให้ดู
ใช่
นะจ๊ะ เพราะว่าเราขัดไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
สมมุติว่า อ่ะ ไม่ต้อง อัน อัน อันจะพูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ คืออันเนี้ยพี่โป๊ค่อนข้างตัดมาดีถูกปะ
อืม
มันก็เลยใช้กระดาษทรายละเอียดขัดได้เลย สมมุติว่าปุ้มตัดไม่เก่งเลยอ่ะ ตัดเป็นคลื่นไม่ ไม่ได้เป็นแนวตรงขนาดเนี้ย
อืม
นะคะ เรามี
เรามีนี่
อุปกรณ์ช่วยอีก
นี่
คือเราใช้กระดาษทราย หยาบ
ใช่
ตัวนี้มันจะแข็ง สมมุติว่าความร้อนที่เราตัดมา
นี่ นี่
มันกระยิกกระยือเนาะ
ใช่ครับนี่ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยขั้นละเอียด
เราก็ใช้ อ่า อันนี้เบอร์อะไร อันนี้เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ
เบอร์ร้อยยี่สิบป่ะ
น่าจะใช่ อ่าร้อยทีร้อยยี่สิบ
เอาพีร้อยยี่สิบ
อ่า
อ่า หลักฐานต้องมา อ่า ขอบคุณค่ะ
อันนี้แล้ว เราก็ขยี้มันนะครับ
<coughs> อ่า
เพื่อให้ความร้อนอ่ะที่มันทำให้โฟมแข็งอ่ะ
มันเป็นคลื่นคลื่น
เป็นคลื่นหายไปพอหายไปแล้วเราก็
อืมหายไป
เอาตัวนี้เอง
อืม
ละเอียดก็ตบกันอีกที
มันจะเป็นฟูๆเนาะเธอเนาะ
ใช่มันจะ
ไอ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 ตัวที่ที่ที่ขัดหยาบอะเนาะ
ใช่
มันจะฟูแต่ว่ารอยมันหาย แต่ว่ามันเป็นฟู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 
ใช่ ใช่ครับนั่นแหละ
เราไม่สามารถทนเห็นอะไรอย่างนั้นได้
นี่แหละ
เราก็เลยตบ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 
ขั้นตอนของเรา
อ่า โอเค <sighs> กว่าจะได้ในแต่ละตัวนะคะ คุณขา
อืม
โอเค ถ้างั้นพอเราเก็บทุกอย่างได้รอบแล้วนะจ๊ะ เราก็จะเริ่มให้มิติกันเลย
ใช่
นะคะ สองตัวนี้เราขอไม่เหมือนกัน
น่าใช่
นะจ๊ะ เราไม่อยากให้ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเป็นแบบหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งเราก็ปาดอีกแบบหนึ่ง
ใช่ <laughs>
พูดอะไร
เราหา อะไรใหม่ๆ
อ๋อ
มาเรื่อยๆ
อ่ะ โอเคนะ
หัดได้รู้ว่าโฟมทำได้ทำได้หลายอย่าง
ใช่ ใน ในส่วนของ อ่ะ เดี๋ยวขอพูดอีกนิดนึง คุณจะไปแล้วก็ไม่ไปนะฉันเนี่ย คือขอพูดอีกนิดนึงคือ ด้วยทำไมถึงไม่ปาดสามเหลี่ยม
อืม
ตัวอักษรมันกว้างนะคะ พอมันมีความกว้างเนี่ย
นี่ความกว้าง
อ่ะ ความกว้างของ ของ ของฟอนต์มันเนี่ย
อืม
ถ้าเราปาดสามเหลี่ยมตัวเนี้ย มันจะไม่มิติมันไม่ได้ คือมันจะป้านป้านตัวเองนึกออกปะ
ใช่
มันไม่คมอ่ะ เพราะว่า
ใช่
ขามันใหญ่
ใช่
ทีนี้พอขาใหญ่ดีตรงไหน ดีตรงที่พื้นที่มันมีเนาะ
ใช่
ถ้างั้นเราก็ใส่ลูกเล่นให้ไปซะ
ถูกต้อง
ถูกไหม มันก็จะเป็นความแปลกใหม่
มันเพิ่มเพิ่มความสวยงามและแปลกใหม่
อ่า อ่า แล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วยนะคุณ ดูดีดูแพงเลยแหละนะจ๊ะ โอเค ก็ตามไปดูเลยนะจ๊ะ อ่ะ เห็นแล้วไหม
อืม
นี่ เราทำขาให้ดูก่อนว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้ เอาไปเลยค่ะพี่โป๊ตรงส่วนนั้น
เออ
เราตั้งลงไปก่อนใช่ไหม
อ่าเราเอียงเอียงอันนี้อันนี้ซอร่องเราต้องเอียง
อ๋อ เอียงก่อน
เอียงไปข้างหนึ่งก่อนนะ
โอ้ เอียงเจอเอียงหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ ไม่ใช่เอียง ไม่ใช่ตรงเนาะ เพราะมันจะไม่บรรจบ
อืม
อ่า ปึ๊บ ปุ้มเดาว่า สี่สิบห้าคูณสี่สิบห้า แล้วก็ไปเจอกัน มันก็จะเป็นมุมฉากที่เอียงเอียงอะเนาะ มุมเฉลียงอะเนาะ
อืม
อ่า โอเค เห็นไหม อ่า ดูจากตัวนี้เห็นปะ โอเค ร่องมันจะไม่ตรง มันจะไปเจอกันตรงกลางแบบนี้
อืมอืม
โอเค นึกภาพออกกันเนาะ ไปค่ะ ตรงนั้นเป็นรอยต่อที่เราต่อเอาไว้เนาะ
อืม
ถ้าสมมุติว่า ไม่เรียบไม่เนียน เดี๋ยวโป๊ช่วย
ใช่
แต่ถ้าเกิดไปได้ก็คือไปเลยปล่อยเลย
ไปเลย
เพราะว่าสีมันจะช่วยกลบอยู่แล้ว อ่ะ อันนี้เข้าใจนะตัวด้านหน้า ตอนแรกเราว่าจะไม่เคลียร์ด้านหน้าถูกป่ะ
อืม
ตอนหลังเรามาเคลียร์ด้านหน้าคือขัดออกไปก่อน อ่ะปุ้มให้ดูตรงนี้
ใช่
ตรงนี้คือส่วนที่ อืม ขัดกับยังไม่ขัดใช่ไหม อันนี้คือเดี๋ยวปุ้มชี้กันเออ
อืม
อันนี้ไม่ได้ขัดนะ อันนี้ขัดเห็นป่ะ หน้าเขาก็จะมีความแบบ ต่างกันเนาะ ทีนี้พอเราต้องโชว์เนี่ย พอเราต้องโชว์เราก็ขัดดีกว่า สำหรับบางคนบางร้านเขาจะไม่ได้ขัดนะ เขาจะใช้ด้านหน้าของโฟมเป็นเป็นเนื้องานไปเลย
อืม
ซึ่งก็ไม่ติดอะไรมันก็แล้วแต่สไตล์นะจ๊ะ แต่เราแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้งานโฟมมันเป็นแค่โฟมอะ อยากให้มันเลิศกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่ โอเค
อืม
แบบนี้นะ นึกภาพออกแล้วเนาะ
อืม
โอเค ถ้างั้นสอเสือเราก็คง ตามนี้แหละ ตรงนี้ ตรงนี้มันเงามันบัง โอเค นึกภาพออกกันละ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นอนเนนเลย ส่วนที่เหลือ
นี่
ก็คือหางของนอนเนน
ใช่เนี่ย
อ้าว เราดูความแตกต่างก่อนนะคะ
อืม
ตัวสอเสือ เห็นป่ะ หน้าแบน
หน้าแบน
อ่ะ ตรงช่วงกลางของลำตัวเขาจะแบบ แบนเลยนะจ๊ะแต่ว่าเป็นส่วนของนอนเนน
อืม อ่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาจากขอบ
อ่ะ สามเหลี่ยมนูนขึ้นมา
เขาเรียกเขาเรียกยกขอบ
อ่ะ ยกขอบแล้วกัน
<laughs>
<laughs> นะคะ เพื่อให้มันดูเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็ดูต่างแล้วอู้ดูเท่ดี
อืม
อ่ะ ไปเลยค่ะ
อืม
ถ้าเราจะให้ตรงกลางมันนูนแบบนี้ต้องทำยังไง ก็คือกรีดเส้นข้างลงไปก่อนแนวดิ่งถูกไหม
อืม
อ่า เดี๋ยว โอ้ จะอยู่ทางไหนดีนะ อ่า นี้แล้วกัน กรีดเส้นตั้งลงไปในแนวดิ่งก่อน เส้นที่ตั้งลงไปคือเส้นนี้
เช่นนี้อ่า
เนาะ ขีดตั้งลงไปก่อนแล้วถูกป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ จับจากตรงกลางมา แล้วก็กรีดไปหาเส้นตั้ง งงไหม ปุ้มพูดงงหรือเปล่า
อืม อ่าเดี๋ยวทำมันเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้
อ่า อ่า มันก็จะหลุดออกไปเป็นแบบนี้เลย
อืม
ก็คือ
ก็คือเนี่ยเรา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 ทิ่มไปก่อน
ค่ะ
อ่า เอออย่างเงี้ย
กรีดแนวตรงลงไป
ขีดนะอ่าถูกต้องครับเนี่ย
อ่า เพื่อให้มันไม่เกินไปกว่านี้
ใช่
อ่า
อ่า
แล้วจากที่ อ่า เดี๋ยวนะ จากสอเสือเมื่อกี้
อืม
คือปาดไปนิดเดียวแต่อันนี้คือปาดจากกลางลำตัวมาเลยกลางเส้นมาเลย
อืม อืม อืม
อ่า
เนี่ยเราก็อาจจะทำขานี้ให้ดูเลย
อ่า โอเค ปื๊ด เพราะฉะนั้นไอ้ความแบนที่เหมือนสอเสือมันหายไปถูกปะแต่มันมาเป็นเส้นนี้ขึ้นมาเลย
นี่ อืมมันจะตรงนี้มันจะนูนขึ้นมา
อ่า ก็คือไม่ ไม่เป็นราบๆที่เราเอาออกนิดเดียว พอเราเอาออกครึ่งหนึ่งเป็นอย่างนี้เลย
อืม
โอ้โห โก้มาก เท่เลยแหละ โอเค ได้ไหมหมุนไหมหมุนไหม
เดี๋ยวหมุนหมุนต้องหมุนละ ครับ หมุนต่อเนื่องจากเมื่อกี้
อ่า
มันยังไม่ขาดเราก็อ่าค่อยๆนะครับ
ไล่มานะจ๊ะ
อ่า
มองเส้นของมัน
ใช่
เส้นของมันก็จะมีการ วิ่งไปบรรจบกันนั่นแหละ
ใช่
ถ้าเราทำไปแล้วเส้นไหนมันขาดไปตัวเองเราจะรู้สึกเลยนะ เราก็ค่อยมาเก็บเอาว่าอ้าวเส้นนี้ไม่ได้ต้องไปด้วย
นี่
อ่าเห็นปะ มีความคมมากเลยทีเดียว ตรงที่มันเป็นซอกเห็นปะมันก็จะบีบลง แต่ก็ไม่ติดอะไรนะคะ
นี่
ดีงามนะคะ
เห็นไหมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งนะครับ
อ่า โอเคอ่ะพี่โบจะบิดบิดไปอีกไหม บิดไปได้นะ
เนี่ยเนี่ย อย่างนี้ได้ละ ตรงนี้ต้องค่อยๆเพราะว่ามันเป็นช่วงโค้ง
สังเกตว่าพี่โบจะใช้ปลายใบมีดจิ๊ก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 เอานะ
อืม
<laughs> ซอยใช่ไหมจิ๊กจิ๊กจิ๊กมันลากไม่ได้จริงๆถ้าลากได้มีกำลังก็ลากไปเลย
ใช่ใช่
แต่ทำไมพี่โปถึงจิ๊กจิ๊กจิ๊กเพราะโฟมมันแน่นมากแข็งเลยแหละ
อืม
งานอย่างเงี้ยมันจะสวยเพราะว่าเราใช้โฟมเกรดดีๆ
ถูก
นะในการที่เราจะคัดวัตถุดิบก็นั่นแหละ แล้วแต่ความสามารถในการที่ใครจะหาซัพพลายเออร์นะ มันเลยต้องแทงแทงไอ้นี่มากๆหน่อยเพราะเราก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
เอ่อโฟมที่แน่นขนาดนี้ใบมีดคัตเตอร์อย่าลืมนะต้องแน่นมากๆเลย เห็นไหมสังเกตว่าพี่โป๊ทำมาเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนใบเลยเป็นใบแรกใบเดิมนี่แหละ
อืม
นะแล้วก็เป็นใบที่ใช้มาก่อนด้วย นะจ๊ะถ้าเกิดว่ามันทู่มันทื่ออะไรก็ อ่า
หินลับมีด
หินลับมีดจ้ะรับได้ อ่าเห็นไหมเห็นไหม สวยนะเนี่ย ดูเวอร์มาก อ่าเดี๋ยวเราก็จัดการเก็บไอ้พวกนี้ด้วยเนาะ
อืม
รอยฟันต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าพี่โป๊ตมือค่อนข้างนิ่งนะ อ่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรอยฟันแต่ถ้าเราทาสีไปเลยโดยที่เราไม่เก็บมันจะฟ้องมากมันจะฟ้องรอบสีเห็นชัดมาก
ใช่ ใช่
เราก็เสียสละเวลาอีกสักนิดหนึ่งในการที่เราจะขัดมันขัดเก็บมัน
มัน อืมถ้าไม่ขัดมันจะเสียดายไงเราทำมาถ้าสวยแต่แบบเราไม่ขัดเนี่ยแบบอืม
อืม โอ้มันฟ้องจริงๆนะรอบสีเนี่ยไม่อยากจะเซด ขึ้นมาทุกเส้นเลย มันประมันประจานมันประจาน โอเค
อืมเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ
อ่า
โอเคมันก็จะประมาณนี้
โอเค โอ้โห โครมครามมากเวอร์ อะไรมันจะขนาดนี้ล่ะคะคุณ ทีนี้แหละ ถึงขั้นตอนของการที่เราจะมาขัดเก็บนะ เราใช้กระดาษทรายเล็กๆนะ อ่า ตัดให้ค่ะพี่โป๊ตขอดูกระดาษทรายอันเล็กๆของเราหน่อย
แน่
นี่ กระดาษทรายนี้ พี่โป๊ตตัดโค้งให้เข้ากับร่องมือ พี่โป๊ตวางมือให้ดูหน่อย
เนี่ยเราใช้นิ้ว
ปึ๊บ อ่า
ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่ตัดมาให้ให้มันแหลมๆตรงนี้ก็คือเผื่อเข้าซอก
อืม อ่า แล้วก็ถ้ามันเป็นเหลี่ยมเดี๋ยวมันไปไปกิน มันไปกระแทกหรือมันไปโดนนะ
กิน ใช่
พอเราเล็มมันเป็นอย่างนี้แล้ว มันก็เข้าตามซอกเราอ่า
อืม
นี่นะ แล้วก็ขัดไปตามรอยคัตเตอร์เนี่ยแหละ ไล่ไล่ไล่เบาๆเนาะ
อืมใช่
แล้วมันก็จะคมเลย พอคมเลยคราวนี้ก็ทำสีแล้วก็ปั้วปังที่สุดที่สุดของที่สุดไปเลย โอ้โห ที่สุดอะคมมาก เป๊ะเวอร์ ลูกค้าค่ะเลือกสีแล้ว เป็นครีมทอง
อืม เลือกละ
เป็นทองครีม สอเสือ
เพราะ
ไปเป็นสีทอง
ใช่
นอเนนไปเป็นสีครีม
ตึงตึงโต๊ะ
อืม นั่นแหละ เพลง เพลงของเขานะคะ ก็ทาไปนะคะ จนอิ่มสีเลย เห็นไหม ในการอัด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 เข้าไปนะจ๊ะ มันก็จะแน่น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 นะคะแล้วก็
อืม
เอ่อ ยังไงดี จะบอกว่าของเราประมาณ สามถึงสี่ รอบนะ
อืม
รองพื้นอีกต่างหาก รองพื้นแดง รองพื้นเหลืองได้หมดนะจ๊ะ แล้วแต่ต้องการว่าเฉดจะออกไปยังไง แรกๆก็จะไม่กลบไม่เกลื่อนนะจ๊ะ ก็จะค่อยๆกลืนกันไปในรอบต่อๆไป
อืม
นะคะ เราบอกว่า สามสี่ รอบมันเพราะอะไร ก็เพราะว่าสีของคุณ สีของเราลาอาจจะแตกต่างกันด้วยยี่ห้อเนาะ เนื้อสีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ ดูสิคะ ใช้จริงอะไรจริง ที โอ เอ ไม่ได้สปอนนะ ใช้มาตั้งแต่ชาติที่แล้ว แล้วก็ตามมาใช้กันในชาตินี้
อืม
<laughs> ไม่ใช่ ใช้มาสิบปีแล้ว ใช้มาสี่ห้าโกดังแล้ว เพราะว่าย้ายจังเลย
ใช่
นะจ๊ะ ไม่ได้มีโกดังของตัวเองน่าสงสารมาก นางมีความย้ายบ่อยนะคะ หมดสัญญงสัญญา <laughs> ก็ยังใช้มา นั่นแหละ เดี๋ยวจะบอกว่าใช้มาเนิ่นมานานเฉยๆ
อืม
ไม่ได้มีอะไรนะคะ ใช้จริงอะไรจริงค่ะ ใช้ดีอะไรดี อ่า ตัวนี้เป็นทองสุกเนาะพี่บอลเนาะ
ทองสุกครับทองสุก
แต่ว่าบางคนจะไม่ได้ชอบสุกขนาดนี้
อืม
บางคนก็จะชอบหม่นชอบคล้ำ อันนี้ก็ต้องไปตาม เขาเรียกอะไรวะ ตามธีมของงานอะเนาะ
ใช
ตาม่รูปแบบที่ได้บีฟกันไว้
ใช่แต่เราก็ทำได้
ได้ค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ โอ้ย ใหญ่เส้นเลยเรื่องสีทองอะเนาะ เธอ ฉันเมาส์หน่อยเนาะ ในยุคหนึ่งเนาะ ในในยุคหนึ่งอะ
วาย
ประมาณ
<laughs>
ปุ้มว่าหกเจ็ดปีที่แล้วนะ
อืม
ห้าหกเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยแหละ ตัวเอง วันวันหนึ่งมีงานไม่รู้กี่ชิ้น
อืม
แล้วก็แต่ละชิ้นไม่ซ้ำสี เนาะ ทองตุ่นทองซีด
ทอง ทอง โอ้ยหลายทองเลยอะ
ทองคล้ำทองเขียวทองคือแบบ ไม่ไม่ซ้ำเลยอ่ะตัวเอง
สารพัด
โอ้โหแล้วมันมากในการทาในการตากคือห้ามสลับสับสนอะไรอย่างเงี้ย มันจริงๆเดี๋ยวนี้คือเอ่อเป็นยุคของมินิมอลก็จะแบบไม่ไม่ไม่ได้มากมายขนาดนั้นเนาะก็จะแบบไม่ไม่ได้สุกไม่ได้สว่างอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบสีเก๋ๆ
อืม
นะจ๊ะเวลานี้ก็ค่อนข้างจะดึกแล้วนะคะ อ่าไม่มีแดดช่วยแล้วเดี๋ยวเราปรับพัดลมอันนี้นะคะประโคมมาเลยค่ะให้มันอึกกระทึกคึกโครมเพราะว่าเราจะไม่ทาสีใหม่ลงไปถ้าสีเก่ายังไม่แห้ง
ใช่
โอ้โหพูดไม่หยุดเลยรัวรัวรัว่
นี ให้สีทองแห้งก่อน
ดูดีละ อ่ะนะคะให้ให้สีหนึ่งแห้งก็ก็ดีนะตัวเองเพราะว่าเราจะไม่ทาทีละสองสีพร้อมกันถูกไหม
อืม
มันมีการที่สีจะไหลหากันได้เราทาสีหนึ่งให้สีหนึ่งอ่าแห้งก่อนก็จะดีนะคะ
ใช่
แต่ด้วยวิทยายุทธพี่โป๊ตฉันว่ามันมีสีที่ยังไม่แห้งอยู่ทั้งสองอันหรือเปล่า
อ่านั่น test
<laughs>
test แบบเอา test แบบเอาจริง
เฮ้ยทำไงวะ
ไอ้ยะ
ทำไงวะ
ไอ้ยะ
สีเปียกแต่สีไม่ไหลหากันทำไงวะ
เอ้ ย
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยอย่านี่เด้แบ่งปันเด้เฮ้ย
อันนี้มัน อันนี้มันเฉพาะตัว
เฮ้ยแบ่งปันดิบอกให้โลกรู้ดิโธ่
อืม
อ่ะเดี๋ยวตามจิกมาให้นะจ๊ะว่ามันเหตุผลอะไรกัน ว้าโชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยโหเสื้อเก่ามากเสื้อ Baanpugun รุ่นไหนเนี่ย <laughs> นานละนานละ
อ่า
ในที่สุดเราก็เสร็จนะ
เสร็จแล้ว
อย่างรวดเร็วเลยโอ้โหสวยงามจังเลยไหนขอส่องหน่อยสิคะ ตุ้ม ตุ้ม โอ้โหมันจะโคมข้ามไปขนาดนี้เรียบร้อยสวยงามเนาะต้องขอบคุณกุ๊กเก๋นะจ๊ะ
ใช่
กุ๊กเก๋ร้านดอกไม้ตามใจคุณที่จังหวัดระยองนะคะอ่ะขึ้นเพจตรงนี้แล้วก็คุณตูนด้วยคุณตูนที่น่ารักนะคะอยู่ด้วยกันเลยนะคะเป็นคู่หูคู่ฮาเลยแหละเป็นคู่แซ่บของเรา
ใช่
<laughs> ขอบคุณนะคะที่มีโอกาสก็ใช้งานกัน
ครับผม
นะจ๊ะ
ครับ
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
จ้ะพี่โป๊ตฝากหน่อยสิจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับถ้าดูคลิปสั้นๆไปดูใน TikTok
ใช่ถ้าชอบอ่ะจ๊ะ
นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ
ค่ะถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆอะคะ
กดติดตามสิจ๊ะ
อุ้ยตายแล้ว
รอช้าอยู่ใหญ่
อยู่เช้าอยู่ใหญ่ทำไมนะคะโอ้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  นอกจากติดตามแล้วก็แชร์ด้วยเนาะ
ใช่
แชร์ได้แชร์ได้แชร์ออกไปแชร์ฟรีแชร์ฟรีแชร์ฟรี
ใช่ อ่า
พูดซ้ำทำไมสามครั้งไม่รู้ <laughs> โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณเสมอมาแล้วก็จะขอบคุณไปเรื่อยๆเพราะว่าจะมีคลิปใหม่ๆให้ดูอยู่ตลอด
ขอบ อิ
ซึ่ง
๊ว
อ้าวฮิวด้วย <laughs> ซึ่งตลอดจริงแต่ช้า
ช้า
<laughs> นะคะรอนะคะติดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาตอบให้โอเคเจอกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ บายบาย